กรมประมงจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 2 สิงหาคม 2567 เวลา 9:30 น.ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ข้าราชการ พนักงาน รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคีเครือข่าย และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีปล่อยปลาตามโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 72 พรรษา 72 ล้านตัวทั่วประเทศ และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำพร้อมกันทางออนไลน์ลงสู่เขื่อนพระนามอีก 6 แห่ง โดยมีนายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีปล่อยปลาทางออนไลน์ โดยนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกล่าวว่า พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ กรมประมงได้จัดเตรียมพันธุ์สัตว์น้ำที่เพาะพันธุ์ได้ปล่อยลงสู่เขื่อนวชิราลงกรณ์ซึ่งเป็นสถานที่หลักในการจัดกิจกรรมจำนวน 5 ชนิด ประกอบด้วย ปลายี่สกขนาด 15-20 เซนติเมตรจำนวน 72 ตัว ลูกพันธุ์ปลาตะเพียนขาว 550,000 ตัว ปลาสร้อยขาว 200,000 ตัว ปลาตะเพียนทอง 100,000 ตัว และปลาแก้มช้ำ 150,000 ตัว รวมลูกพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 1 ล้านตัว และพันธุ์สัตว์น้ำสำหรับกิจกรรมปล่อยปลาออนไลน์ลงสู่เขื่อนพระนามอีก 6 แห่งได้แก่ 1. เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี 2. เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก 3. เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ 4. เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี 5. เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ และ 6 เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น แห่งละ 100,000 ตัว และกรมประมงมีแผนที่จะดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์อื่นๆ ที่มีความเหมาะสมในพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศจำนวน 16,400,000 ตัว รวมถึงการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดที่เพาะได้จากชุดเพาะฟักแบบเคลื่อนที่อีกจำนวน 54 ล้านตัว รวมสัตว์น้ำที่ใช้ปล่อยในโครงการนี้ทั้งสิ้นจำนวน 72 ล้านตัว ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณพันธุ์สัตว์น้ำและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในธรรมชาติ ให้คงความอุดมสมบูรณ์สืบไป และสามารถเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ ทำให้ประชาชนมีทรัพยากรสัตว์น้ำ และแหล่งโปรตีนจากสัตว์น้ำ ที่สำคัญก่อให้เกิดอาชีพด้านการประมง และเพิ่มพูนรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งสามัคคีให้แก่ชุมชนอีกด้วย
น้ำครับ และสำหรับในเขื่อนวชิราลงกรณ์แห่งนี้นะครับ วันนี้มีจำนวนพันธุ์ปลาที่ใช้ปล่อยถึง 5 ชนิดด้วยกัน ป ทอง 100,000 ตัว และปลาแก้มช้ำ 150,000 ตัวจริงครับสำหรับกรมประมงในปีนี้ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์
คาราวานของเรานะครับมีทั้งหมด 10 คันนะครับ
ทานโบกมือให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานบนรถด้วยนะครับ ด้วยคุณภาพของสัตว์น้ำธรรมชาติดีอยู่แล้วนะครับ
และพันธุ์สัตว์น้ำที่เราจะนำขึ้นปล่อยในวันนี้นะครับ
พระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกปลาเพาะพันธุ์ ขณะนี้นะครับขบวนคาราวาน
เป็นผู้ให้รายละเอียดนิทรรศการนะครับ